สวัสดีค่ะ มาดูค่ายกลนะคะ ที่นะคะดัก ดักจับพลังที่ไม่ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ค่ายกลที่ เดินดาวนะคะ เดินดาวต่างๆ ซึ่ง คนที่นะคะ มีความเชื่อ หรือ มีความรู้ต่างๆนะคะ เขาจะหามาไว้นะคะ ขนไก่ ขนนกก็ได้ค่ะ ขนไก่หรือว่าขนนกก็ได้ค่ะ จะพัดพา สิ่งที่ไม่ดี ออกจาก ตัวบ้านตัวอาคารบ้านเรือนนะคะ ลักษณะก็เป็นขนนกนะคะ ซึ่ง ก็สามารถที่จะทำเองได้ แต่ ต้องมีคาถาสวดเข้าไปด้วยนะคะ ค่ายกล สิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะคะ ถ้าคุณเชื่อ คุณก็สามารถทำเองได้ โดยการสวดคาถา มหาจักรพรรดิ เพราะว่านะคะ คาถามหาจักรพรรดิจะดีค่ะ ครอบคลุมนะคะ หลายเรื่องราว นี่ก็มาดูนะคะว่า ค่ายกลต่างๆเนี้ยมีอะไรบ้าง บางคนเขาจะแฝนเป็นหอยนะคะ เป็นหอยนะคะ เปลือกหอยก็ได้ หรือสแตนเลสก็ได้ หรือ เป็นหินก็ได้ค่ะ เป็นหิน บางๆเจาะรูเพื่อที่จะนะคะ ดักเก็บพลังเข้าสู่ จุดศูนย์กลางของนะคะค่ายกล ที่ต่างประเทศถ้าหากว่าคุณเชื่อนะคะ ก็จะเอาไปแฝนไว้ หน้าห้องลูกนะคะ ดักว่าเออจะฝันดีจะไม่มีอะไรมา เข้ามาทางความฝันโดยการฝันร้ายๆนะคะ แต่สำหรับคนไทยแล้วแล้วก็นะคะ ดัก จับพลังที่นะคะมองไม่เห็น ซึ่งสามารถแฝงไว้ บนนะคะ ประตู บ้านบานแรกนะคะ ก็คือหน้าบ้านนี่เองนะคะ ก็จะ สิ่งไม่ดีหรือว่าดักจับพลังที่ไม่ดีไม่สามารถเข้ามาในบ้านได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี่พวงนะคะ สี่ช่อสี่พวงห้าพวงค่ะ ไม่ใช่สี่พวงนะคะ ห้าพวงค่ะ ที่เอาขนนกหรือว่าขนไข่นะคะมา มาห้อยมาร้อยเรียง ซึ่งการเดินดาวก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะการเดินดาว จะมีแปดทิศนะคะ เดินดาวแปดทิศ ก็มีนะคะทิศเหนือออกตกใต้แล้วก็เฉียงนะคะสิ่งต่างๆก็มันมีเฉียงเข้ามาด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่ความเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเชื่อแต่ถ้าคุณ รู้สึกว่าบ้านคุณไม่โอเคละ สามารถหามาไว้ได้ค่ะ ที่เขา ทำพิธีแล้วค่ะจะดีมาก ที่เขา ผ่านการทำพิธีหรือการสวด หรือว่าการเจิมมาแล้วจะได้ผลลัพธ์ดีค่ะ ที่ต่างประเทศไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแต่ว่าคนไทย จะรู้จักกันดีใครคนดักพลังที่ไม่ดี ถ้ามีปัญหาห้องไหน รู้สึกว่า นะคะสัมผัสได้ไม่ดีก็สามารถแฝงไว้ห้องนั้นเฉพาะห้องเฉพาะตำแหน่ง หรือว่าเฉพาะ จุดต่างๆนะคะก็ ช่วยได้เยอะค่ะ โอเคไหมคะ ขอเองๆนะคะสำหรับเคล็ดลับ ใหม่ๆ จะพยายามหาสิ่งใหม่ๆมานะคะนำเสนอเสมอค่ะ โอเคค่ะ กู๊ดบายค่ะ